ไม่มีผู้หญิงคนไหนสามารถกำหนดต้นกำเนิดผิวของตัวเองได้ และไม่มีผู้หญิงคนไหนนะคะ รู้ว่าสภาพผิวตัวเองในอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่วันนี้ KANGZEN ทำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ KviarExper นวัตกรรมความงามล้ำค่าที่ดีที่สุด เพื่อหยุดกาลเวลาล้ำลึกถึงระดับยีนค่ะ พอได้สัมผัสครั้งแรกนะคะ รู้สึกได้เลยว่าผิวน่ะตึงกระชับอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อนค่ะ ผลวิจัยของ KviarExper ทำให้น้องจันรู้ว่ายิ่งใช้ KviarExper เร็วและต่อเนื่องเท่าไหร่ ผิวของเราก็จะได้รับการบำรุงล้ำลึกถึงระดับยีนเร็วเท่านั้นค่ะ เมื่อหลายเดือนที่แล้ว น้องจันได้มีโอกาสนะคะ ฟังเรื่องราวของ KviarExper จากทาง KANGZEN ต้องบอกว่าครั้งแรกที่ได้ใช้รู้สึกถึงความประทับใจมากๆค่ะ น้องจันได้รู้ว่า KviarExper มีการใช้โคไบโอคลาเวียและ Snow Algae เป็นส่วนประกอบหลักด้วยนะคะ โคไบโอคลาเวียเป็นนวัตกรรม complex ซึ่งรวมเอาสารสกัดคาเวียร์เข้มข้นที่ได้จากปลาสเตอร์เจียนที่อยู่ในทะเลสาบแคสเปียนค่ะ ช่วยสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ สร้างคอลลาเจน แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยได้ดีที่สุด และในตัวของ Snow Algae ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมความงามใหม่ล่าสุดของโลก สกัดมาจากสาหร่ายสีแดงที่เติบโตบนธารน้ำแข็ง ซึ่งก่อตัวจากหิมะบนเทือกเขาแอลป์จากสวิตเซอร์แลนด์ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ยืดอายุการทำงานของเซลล์ และทำให้ผิวมีอายุยืนยาว หลายปีที่ผ่านมา น้องจันอยู่กับ KANGZEN มาตลอด ต้องบอกว่า KviarExper ที่ KANGZEN ได้พัฒนามาใหม่เนี่ยไม่เหมือนใคร พอเอา KviarExper มาใส่ลงบนผิวหน้าเนี่ยนะคะ เขาจะซึมซึมลงไปทุกอนูของผิวหน้าของเราค่ะ จนเรารู้สึกว่าเขาเข้าไปเสริมสร้างปรับปรุง เปลี่ยนแปลงบำรุงให้ผิวของเรา สุขภาพเต่งตึงราวกับเด็กวัยรุ่นเลยทีเดียวนะคะ และแค่เวลาเพียง สองถึงสาม นาทีเท่านั้น โดยเฉพาะ Eye Treatment และ Beauty Essence เนี่ยนะคะ ขนาดแค่ สอง นาทีนะคะ ยังตึงขนาดนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ ที่เขาบอกว่าล้ำลึกลงไปถึงระดับยีนค่ะ นอกจากนั้นสิ่งที่รู้สึกพิเศษมากๆ และทำให้ประทับใจสุดๆก็คือ น้องจันได้เป็นหนึ่งในผู้หญิงกลุ่มแรกที่ได้ลองใช้ KviarExper ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการวิจัยและทดลองมาแล้วจริงๆค่ะ วันนี้น้องจันพูดได้อย่างเต็มปากเลยค่ะ ว่าอีกกี่สิบปีข้างหน้า น้องจันก็ไม่เปลี่ยนใจจาก KviarExper ค่ะ